ขีปนาวุธไทยเพื่อการป้องกันตนเอง โครงการขีปนาวุธ DTR-1 คือหนึ่งในก้าวสำคัญของประเทศไทย ในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารเพื่อสร้างความมั่นคงและลดการพึ่งพาต่างประเทศ การที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ได้เองถือเป็นหมุดหมายสำคัญที่สะท้อนถึงศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์วิศวกรรม และความมั่นคงในภูมิภาค จุดกำเนิดและความเป็นมา โครงการ DTI-1 เกิดขึ้นภายใต้สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือที่รู้จักกันในชื่อ DTI Defense Technology Institute โดยมีเป้าหมายเพื่อวิจัยและพัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถีหลายลำกล้อง Multiple Launch Rocket System ที่ประเทศไทยสามารถผลิตและปรับปรุงได้เองการริเริ่มโครงการนี้มาจากความต้องการสร้างความพึ่งพาตนเองด้านอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ ลักษณะทางเทคนิคของ DTI-1 ขีปนาวุธ DTR-1 ถูกออกแบบให้มีสมรรถนะที่เหมาะสมกับการรบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีคุณสมบัติหลักดังนี้ ระยะยิงครอบคลุมตั้งแต่ 80-180 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและการพัฒนา ระบบการยิงแบบ Multiple Launch Rocket System MLRS สามารถยิงได้หลายลูกพร้อมกัน ใช้รถบรรทุกติดตั้งเป็นแท่นยิงทำให้เคลื่อนย้ายได้รวดเร็วและยืดหยุ่น หัวรบสามารถดัดแปลงได้ทั้งแบบระเบิดแรงสูงและแบบอื่นๆตามภารกิจ พัฒนาการจาก DTI-1 สู่ DTI-1G หลังจากประสบความสำเร็จในรุ่นแรกนักวิจัยไทยได้พัฒนาเวอร์ชันใหม่คือ DTI-1G ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้ระบบการนำวิถี Guided Rocket ทำให้มีความแม่นยำมากขึ้นลดการคลาดเคลื่อนในการยิง และยังเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงได้ดียิ่งขึ้นนี่ ถือเป็นการก้าวเข้าสู่ยุคของขีปนาวุธนำวิถี ที่ประเทศไทยมีศักยภาพสร้างเอง บทบาทในเชิงยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธ DTR-1 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธ แต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ส่งผลหลายด้าน 1. ด้านความมั่นคงทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการป้องกันประเทศด้วยอาวุธที่ผลิตเอง 2. ด้านเศรษฐกิจลดการนำเข้าอาวุธจากต่างชาติประหยัดงบประมาณระยะยาว 3. ด้านการวิจัยและพัฒนาสร้างความรู้และบุคลากรทางเทคโนโลยีที่สามารถต่อยอดไปยังโครงการอื่น 4. ด้านการทูตการมีอาวุธยุทธศาสตร์ช่วยเพิ่มน้ำหนักในการเจรจาระหว่างประเทศ การเปรียบเทียบกับอาวุธจากต่างประเทศ แม้ว่า DTI-1 จะยังไม่ถึงระดับอาวุธชั้นนำของโลกเช่น BM 30 Smerch ของรัสเซียหรือ A200 ของจีน แต่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งของประเทศไทย เพราะสามารถผลิตขีปนาวุธที่มีสมรรถนะใกล้เคียงและเหมาะสมกับการใช้งานในบริบทภูมิประเทศและภูมิรัฐศาสตร์ของไทย ความท้าทายในการพัฒนา การพัฒนาขีปนาวุธไม่ได้ง่ายมีความท้าทายหลายประการเช่น เทคโนโลยีการนำวิถีที่ต้องอาศัยความแม่นยำสูง การผลิตหัวรบที่ต้องปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ การออกแบบระบบยิงที่คล่องตัวและทนทาน งบประมาณและการสนับสนุนจากรัฐที่ต้องต่อเนื่อง ผลกระทบต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ขีปนาวุธ DTI-1 ได้สร้างแรงบันดาลใจให้นักวิจัยวิศวกรและนักศึกษาไทยตื่นตัวในด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้เกิดความร่วมมือกับประเทศพันธมิตร เพื่อพัฒนาต่อยอดทั้งด้านเทคโนโลยีการบินอวกาศและระบบอาวุธอัจฉริยะ อนาคตของโครงการ DTI-1 อนาคตของ DTI-1 และ DTI-1G มีแนวโน้มที่จะต่อยอดไปสู่การพัฒนาขีปนาวุธที่มีระยะยิงไกลขึ้นความแม่นยำสูงขึ้น และสามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์และดาวเทียมได้อย่างเต็มรูปแบบหากประสบความสำเร็จประเทศไทยจะกลายเป็นหนึ่งในชาติที่มีขีดความสามารถด้านขีปนาวุธในระดับภูมิภาค DTI-1 คือสัญลักษณ์ของความพยายามและความสำเร็จของประเทศไทยในการสร้างขีดความสามารถทางทหารด้วยตนเองไม่เพียงแต่เสริมสร้างความมั่นคง หากยังเป็นการเปิดประตูสู่การพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงในอนาคต และยืนยันว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง